เบิ่งครับ แต่งตัวบักหล่อ น้ำแฮงแต่บ่อาบผู้นี้ เออ โอ้ เออ
ผมล้างหัวแล้ว ผมมาบ่ได้อีกละ เดี๋ยวสิหาว่าผมเมินเฉย
ขาดบ่ได้แนวแก้ มีแฮงเลยบัดนี้
ตั้งไว้
โอ้
เอาไก่มาตั้งไว้แล้วมัน
หมก
เขีย จี่ปลา
ไข่หมก บอกพี่น้องนั่งอยู่ใกล้
มันกินอยู่ไหน
หมูโตย่างแต่ปลาคอมันปลาเข็งบ่ย่างเอากินเลย บอกพี่น้องอยู่ใกล้เข้มเนี่ยมันเป็นหยัง
บ่ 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 สุกนี่
สา 5,000 เอา เอา คุบ คุบ เอา ไล่คุบ ไล่คุบ พระเอกหนังเขา เอา เออ นั่นล่ะ ผู้อยู่ผู้เดียว เออ เอา ได้ ได้ เอา เอา อยู่บ่ เอา ยก เอา เอา ได้แล้ว เอา เอา อยู่บ่ มันคือใหญ่แท้ โอ้
อยู่บ่ครับ อยู่บ่ เอาล่ะ ก็จมน้ำสิเว้ย มันจะ
เอา ล้าง ล้างออกเนี่ย
ล้างออกเนี่ย
เจอแขกอีกแล้ว โอ้ โอ้ เอา มาแต่ผู้เดียวเนาะ
มาผู้เดียวเนาะ
โอ้ โอ้ มาแต่ผู้เดียวอีหลีว่ะ ปาด โอ้ ยอด เฮ้ย งู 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 งูหยังวะ เต่ายักษ์ เต่ายักษ์ โอ้ เอาอีกแล้วเว้ย เอา คุบ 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 เอ้ย เอ้ย เอาแต่ผู้เดียวเนาะ สุดยอด
ผู้เดียวครับ เอาแต่ผู้เดียวครับ
สุดยอดครับ โอ้ สุดยอด หมานผู้เดียว
หมานผู้เดียวครับ
โอ้
เต้าต้มปลา ต้มปลาคอใหญ่ แซ่บ
จะไป บอกว่า
เพิ่นว่ารับมาจากสานั่น65
ที่ไก่ผสมงัวแล้วบ่บางวันเจ้าผสมงัวบางวัน
แซ่บปัญญา
แซ่บบ่เป็นคนลง
ผสมนั่น
นี่
จับสวงแต่แล้วปลาเข็งมันตัวใหญ่เนาะมันบ่ตัวน้อยๆนี่
บอกแห้งพอบอกแห้งแล้วไล่ผมใส่
เฮ็ดเอาบ่โอ้
ต้มปลาใส่เครื่องกับครบหมดนี่
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดงมันก็แซ่บดี ตำสมุนกับตำโพด